สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันจันทร์นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับสระลดรูปนะคะ สระลดรูปมีอะไรบ้างนั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ค่ะ สำหรับสระลดรูปนะคะ เป็นสระ นะคะเป็นสระที่ประกอบไปด้วยคำที่มีตัวสะกดแล้ว รูปสระจะไม่ปรากฏให้เห็น ตัวอย่างมีอยู่จำนวนทั้งสิ้น 4 ตัวนะคะ โดยตัวแรกก็จะเป็นสระโอค่ะ ตัวที่ 2 เป็นสระอือค่ะ ตัวที่ 3 เป็นสระอัว ตัวที่ 4 เป็นสระอือนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาโยที่สระแรกก็คือสระโอนะคะ สระโอนะคะ เมื่อ มีตัวสะกดรูปสระตรงเนี้ย จะหายไป เมื่อมีตัวสะกดรูปสระจะหายไป วิธีเขียนนะคะ ไม่มีรูป ปรากฏรูปสระปรากฏนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า นก อ่านว่า นโอกนก เห็นไหมคะ เวลาเขียนก็จะเหลือแค่พยัญชนะต้นกับตัวสะกด โดยสระจะหายไป แต่เราก็ยังรู้ว่าคำว่านกสะกดด้วยสระโอนะคะ ต่อมาค่ะ คำที่สองค่ะคำว่าหก อ่านว่าหอโอกหกใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ คำว่าจด คำว่าจดเช่นเดียวกันค่ะ อ่านว่าจอโอดอจด โดยรูปสระ ตรงสระโอนี้จะหายไปเหลือแค่พยัญชนะก็คือจอจานและตัวสะกดก็คือดอเด็กอ่านว่าจด ต่อมาค่ะ เรามาดูที่รูปสระอัวนะคะ รูปสระอัวนะคะ เมื่อมีตัวสะกด ไม้หันอากาศ จะไม่ปรากฏรูปจะไม่เห็นนะคะ จะหายไป เหลือเพียงวอแหวนที่อยู่เป็นสระในล็อกกลาง วางไว้แทนสระอัวนะคะ ก็เหลือแค่วอแหวนเท่านั้น ตัวอย่างเช่นคำว่า สวนนะคะ อ่านว่าสออัวนอสวนนะคะสอ อัวนอสวน ต่อมาค่ะคำที่สองค่ะคำว่าขวด อ่านว่า ขออัวดอ ขวด เห็นไหมคะ สังเกตดูดี ไม้หันอากาศจะหายไปใช่ไหมคะ เหลือแค่วอแหวน ต่อมาค่ะ คำต่อไปสระอือ สระอือนะคะ เมื่อมีตัวสะกดออ่างจะหายไปเหลือเพียงรูปสระอือข้างบนพยัญชนะต้นเท่านั้น ตัวอย่างเช่นคำว่า ปืน อ่านว่า ปอ อือ นอ ปืน อ่านว่า ปอ อือ นอ ปืนคำตัวอย่างที่สองค่ะคำว่า ยืน อ่านว่า ยอ อือ นอ ยืน แต่ไม่มีออ่างใช่ไหมคะ แต่เป็นรูปสระอือเลย เป็นยอ อือ นอ ยืน ต่อมาค่ะ สระเออ สระเออ เมื่อสะกด ตัวสะกดเขาจะพิเศษมากกว่าตัวอื่นเลยค่ะ ตัวสะกดจะต้องเป็นแค่ตัวยอ ยักษ์ สระเออ ถ้าสะกดด้วยตัวยอยักษ์ รูปสระจะเป็นแค่เพียงสระเอ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่มียอยักษ์ตรงนั้นจะเป็นสระเอ แต่ถ้ามียอยักษ์สะกด ตรงนั้นจะเป็นสระเออ จะเป็นรูปของสระเออ ไม่ยากหรอก สระเออ เมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกดจะลดรูปเป็นสระเอตัวเดียว เขียนเพียงสระเอไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น และตัวข้างหลังจะเป็นยอยักษ์ทันทีตัวอย่างเช่นคำว่า เนย สังเกตดูสิคะ เนยอ่านว่านอ เออ ยอ เนยไม่ใช่ นอ เอ ยอ เนยไม่ได้นะคะ ต้องเป็น นอ เออ ยอ เนย สระเอตรงนี้จะเป็นสระเออ ถ้ามียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ต่อมาค่ะคำว่า เขยเหมือนกัน ขอ เออ ยอ เขย ขอ เออ ยอ เขยนะคะ ค่ะสำหรับบทเรียนวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ง่ายไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ โดยที่สระโอเป็นยังไงคะสระโอลดรูปเมื่อมีตัวสะกดก็จะหายไปใช่ไหมคะ ส่วนสระอัวนะคะ ถ้ามีตัวสะกดปุ๊บวอไม้หันอากาศตรงพยัญชนะจะหายไปเหลือแค่เพียงวอแหวน แล้วก็เติมตัวสะกดได้เลย ต่อมาค่ะสระอือสระอือถ้ามีตัวสะกด จะต้องเอาตัวไหนหายไปคะออ่างหายไปเหลือเพียงรูปสระอือเท่านั้นใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือสระเออ ถ้าสะกดด้วยตัวยอยักษ์ รูปสระก็จะมีเพียงแค่สระเอ ใช่ไหมคะออ่างก็จะหายไปค่ะสำหรับคุณครูนะคะก็มีเพียงเท่านี้ งานนะคะจะอยู่ในหน้าที่ 128 และ 129 ในหนังสือทักษะภาในหนังสือภาษาพาทีบทที่ 8 นะคะ โดยให้นักเรียนนะคะฟังคุณครูดีๆนะคะ โดยให้นักเรียน เขียน แจกรูปตัวสะกดสระอัว นะคะ หน้า 128 ตามเขา และแจกรูป ตัวสะกด สระอัวเช่นเดียวกันค่ะ ที่มีตัวสะกดเข้ามา ในหน้า 129 ลงในสมุดของตัวเองนะคะ หลังจากที่นักเรียนเขียนเสร็จแล้ว นักเรียนหัดอ่านหัดท่องนะคะ แต่ไม่ต้องอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในวันอังคารนะคะ สวัสดีค่ะ